ถ่ายอัน TikTok นี่อาหารเย็นวันนี้นะครับ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือวิตามินซี ดี เอฟ จี อันนี้เณรแอร์ อันนี้คือ เบิ่งหัวคือขอดเอาเบิ่ง เส้นเลือดคือขอดเอาเบิ่ง บ่เป็นขี้กระเดียนหม่นหัววะ แกงปลาช่อนมาจากร้อยเอ็ดนะครับ ตำแตง มีผักมะเขือเก็บมาสดๆ จากไร่ ตำแจ่วคุณช้างตำ น่าจะอร่อยอยู่หรอก แต่เราก็ต้องกินวิตามินซีก่อน เราค่อยกินข้าว บรรยากาศรอบรีสอร์ทน้อย มีน้ำตกด้วย วันนี้รับเณรแอร์มา จะลงไประยองพรุ่งนี้ ทีแรกว่าจะไปวันนี้แหละ แต่ไม่ไหวเหนื่อย จะไปตี 3 พรุ่งนี้ ป๊าป๋าก็อยู่คนเดียว เจริญพร